เทศนาหลวงปู่มั่น ถ้าขาดพระมหากษัตริย์ อริยบุคคลก็ขาดไปด้วย คำยืนยันจากหลวงปู่มั่น ศาสตร์กษัตริย์ เปรียบเสมือนเสาหลักค้ำจุนกันและกัน ถ้าขาดพระมหากษัตริย์ พระอริยบุคคลก็หายไปด้วย เรื่องของพระอริยบุคคลนี้ พระอาจารย์มั่นปรารภไว้หลายสถานที่ หลายวาระต่างๆกันแล้วแต่เหตุ ท่านกล่าวว่าชาวพุทธมีหลายประเทศ แต่จะขอกล่าวเฉพาะที่ใกล้เคียง คือเขมร ลาว เวียดนาม และพม่า พระอาจารย์มั่นบอกว่า เราไม่ได้ว่าเขาเหล่านั้น แต่ได้พิจารณาแล้ว ไม่มีก็ว่าไม่มี มีก็ว่ามี ท่านหมายถึงว่า พระอริยบุคคลในประเทศเหล่านี้ มีที่ประเทศพม่าเพียงคนเดียว อยู่ในหมู่บ้านที่ท่านไปจำพรรษาเป็นผ้าขาว ซึ่งเล่ากันว่าบุตรสาวบุตรเขย และบุตรชายของผ้าขาวคนนั้น ที่มาจัดเสนาสนะของบิดา เพื่อถวายพระอาจารย์มั่น และท่านเจ้าคุณบุญมั่นครั้งจำพรรษาที่ประเทศพม่า ท่านว่า ยกเว้นสยามประเทศแล้วนอกนั้นไม่มี สำหรับประเทศสยามตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงปัจจุบัน มีติดต่อมาโดยไม่ขาดสายทั้งคฤหัสถ์ชายหญิงและบรรพชิต แต่มักขั้นต้นคฤหัสถ์มากกว่าทั้งปริมาณ และมีสิกขาน้อยกว่า พระอาจารย์มั่นกล่าวต่อไปว่า เราไม่ได้ว่าเขา เราไม่ได้ดูหมิ่นเขา เพราะประเทศเหล่านั้นขาดความพร้อมคือคุณสมบัติหลายสิ่งอย่าง เช่นเรื่องอักขระที่ไม่เป็นพุทธภาษา คือเป็นฐานกรวิบัติ และองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือ องค์พระมหากษัตริย์ของประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา นี่ก็สำคัญ ขาดไม่ได้ ถ้าขาดไป อริยบุคคลก็ขาดไปด้วย ท่านยังกล่าวอีกว่า เมื่อพระพุทธเจ้าจะประกาศพระศาสนา ทรงหาหลักค้ำประกันอันมั่นคง คือมุ่งไปที่พระเจ้าพิมพิสาร ความสำคัญอันนี้มีมาตลอด หากประเทศใดไม่มีองค์ประกอบนี้ ซึ่งเป็นเอกอัครศาสนูปถัมภกก็ปฏิเสธได้เลย เปรียบเหมือนกับก้อนเสา คือก้อนที่นำมาตั้งเป็นเตาทำอาหาร 3 ก้อนก้อนที่ 1 คือความเป็นชาติ ก้อนที่ 2 มีศาสนาพุทธ เป็นศาสนาประจำชาติ ก้อนที่ 3 มีพระมหากษัตริย์ เป็นเอกอัครศาสนูปถัมภก หากขาดไปก้อนใดก้อนหนึ่ง ก็จะขาดความสมบูรณ์ไป ไม่สามารถจะใช้หนึ่งต้มแกงหุงหาอาหารได้ เราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้เลย เทศนาโดยหลวงปู่เสา กันตสีโล ท่านเป็นอาจารย์ของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสาบอกว่า ยากนักที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะต้องตั้งอยู่ในธรรมของมนุษย์ นั่นคือมีศีลห้าและกุศลกรรมบท10จึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตที่เป็นมานี้ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะอันตรายชีวิตทั้งภายในภายนอก มีมากต่างๆ การที่ได้ฟังธรรมของสัตตบุรุษ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะการที่เปล่าว่างอยู่ ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ยืดยาวนานนัก บางคาบบางสมัย จึงจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสักครั้งสักคราวหนึ่ง เหตุนั้นเราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้เลย วิปัสสนานี้มีผลอานิสงส์ใหญ่ ศีล พรหมวิหาร ภาวนา ย่อมทำให้ผู้เจริญนั้นมีสติ ไม่หลงเมื่อทำการกิริยา มีสุคติภพ คือมนุษย์และโลกสวรรค์ เป็นไปในเบื้องหน้า หากยังไม่บรรลุผลทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ถ้าอุปนิสัยมรรคผลมี ก็ย่อมทำให้ผู้นั้นบรรลุมรรคผล ทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้ ในชาตินี้นั้นเทียว อันหนึ่งยากนักที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เพราะต้องตั้งอยู่ในธรรมของมนุษย์ คือศีลห้าและกุศลกรรมบท10จึงจะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชีวิตที่เป็นมานี้ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะอันตรายชีวิต ทั้งภายในภายนอก มีมากต่างๆ การที่ได้ฟังธรรมของสัตตบุรุษ คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ ก็ได้ด้วยยากยิ่งนัก เพราะการที่เปล่าว่างอยู่ ไม่มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลก ยืดยาวนานนัก บางคาบบางสมัย จึงจะมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกสักครั้งสักคราวหนึ่ง เหตุนั้นเราทั้งหลายพึงอยู่ด้วยความไม่ประมาทเถิด อย่าให้เสียทีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนานี้เลย เราทุกคนมั่นใจไหมว่า จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก ถ้าท่านทั้งหลายใช้ชีวิตอย่างประมาททุกใดๆที่ท่านได้พบเจอในขณะที่มีชีวิตอยู่ ที่ว่ามันแสนสาหัส แต่ชีวิตหลังความตาย มันจะหนักหนา สาหัสกว่านั้นมาก กาลเวลาที่ต้องเสวย ก็ยาวนานกว่านั้นมาก ในวัฏสงสารมันเต็มไปด้วยความน่ากลัว ที่เผาแผ่สรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่ แต่เพราะว่าสัตว์โลกที่ยังไม่ตื่นขึ้นมา ที่ยังหลับไหลอยู่ ที่ยังเห็นกงจักรเป็นดอกบัวอยู่ หลงติดอยู่ในโลกของมายา ก่อการเบียดเบียน เพิ่มความหนักให้แก่ตนเองอยู่ร่ำไป ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ต้องเผชิญต่อไป มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ถ้ามีคนที่เขามาเสนอ ว่าจะเอาหอกอันโตๆปักที่กลางอก จะทรมานขนาดไหน ไม่ใช่ครั้งเดียวนะ วันละ3 เวลา เช้ากลางวันเย็น วันละ3 เวลา เอาหอกปักที่กลางอกในทุกๆวัน เป็นเวลา100 ปี จะทุกข์ทรมานขนาดไหน แต่หลังจากนั้นจะได้รู้แจ้งอริยสัจ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าควรรับข้อเสนอของเขา โดยหอกทิ่มแทงวันละ3 เวลาในทุกๆวัน เป็นเวลา100 ปี แต่หลังจากนั้นจะได้รู้แจ้งอริยสัจสี่ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า ควรรับข้อเสนอของเขา หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าตราบใดที่ท่านทั้งหลายยังไม่รู้แจ้งอริยสัจสี่ สิ่งที่ท่านทั้งหลายจะต้องพบเจอ มันทุกข์ทรมานกว่านั้นมาก และยาวนานกว่านั้นมาก นั่นคือภัยที่แผดเผาในวัฏสงสาร ครั้งหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงช้อนดินขึ้นมาเท่าปลายเล็บของพระองค์ แล้วตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า เธอจะสำคัญข้อนี้ว่าอย่างไร ดินเท่าปลายเล็บของเรา กับดินทั้งป่าในมหาปฐพีนี้ อันไหนจะมากกว่ากัน ภิกษุกราบทูลว่า ดินทั้งป่าในมหาปฐพีนี้ มากกว่าอย่างเทียบกันไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าค่ะ ฉันใดผู้ที่ได้มีโอกาสเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อจะละจากโลกนี้ไป จะได้มีโอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เท่าดินเท่าปลายเล็บของตถาคต ท่านทั้งหลายจะคิดว่า จะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีก โอกาสเท่าดินเท่าปลายเล็บ เมื่อเทียบกับดินทั้งปฐพี การเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ก็ยาก โอกาสกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ยิ่งยากขึ้นไปอีก พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอุปมาไว้ว่า สมมุติว่ามีแอกไม้ไผ่อยู่อันหนึ่ง มีบ่วงอยู่ตรงกลาง ตกลงไปในน้ำ ไม่ใช่แค่แม่น้ำ น้ำที่ท่วมทั้งโลกเลย โลกนี้ถูกน้ำท่วม ทั้งโลกเป็นผืนเดียวกัน มีแอกอยู่อันหนึ่งตกลงไปในน้ำ ถูกคลื่นพัดพาไปในที่ต่างๆ มีเต่าอยู่ตัวหนึ่งตาบอดทั้งสองข้าง100 ปี จะผุดขึ้นมาเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง โอกาสที่เต่าตาบอด100 ปี จะผุดขึ้นเหนือผิวน้ำสักครั้งหนึ่ง แล้วหัวคล้องแอกไม้ไผ่อันนั้นพอดี เป็นไง มันแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย ฉันใดโอกาสที่จะได้เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์ โอกาสที่พระพุทธศาสนา พระผู้มีพระภาคเจ้า จะเสด็จอุบัติขึ้นมา โอกาสที่พระสัทธรรม จะแพร่หลายไปทั่วโลก โอกาสที่จะมนุษย์ มีศรัทธาที่ฟังพระธรรม ทำตามคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยากเย็นแสนเข็ญเช่นนั้น ปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว แต่พระสัทธรรมก็ยังดำรงอยู่ ทรงสอนมรดกธรรมอันล้ำค่าไว้ ให้แก่ชาวโลก หนทางที่จะหลุดพ้น จากวัฏสงสาร พบกับความสุขสงบที่แท้จริงคือพระนิพพานได้ มันจะมีสิ่งใดสำคัญกว่านี้ สิ่งที่จะทำให้ท่านทั้งหลายเป็นอิสระ จากวัฏสงสาร พบกับความสงบสุขที่แท้จริง มันจะมีกิจอันใดที่สำคัญกว่านี้ หวังน้ำบ่อหน้าหรือ หวังยุคพระศรีอานหรือ โอกาสเป็นมนุษย์มันยากขนาดนั้น จะแน่ใจได้อย่างไร ว่าเราจะได้มีโอกาสพบยุคพระศรีอาน โอกาสที่สำคัญที่สุด มันคือปัจจุบันธรรมที่นี่เดียว นั่นคือโอกาสที่สำคัญที่สุด ที่จะฝึกตามคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า เพื่อรู้แจ้งอริยสัจสี่เพื่อหลุดพ้น จากวงจรของวัฏสงสาร เห็นทุกข์จึงเห็นธรรม นั้นเป็นสัจธรรม เรียนรู้สิ่งที่เกิดขึ้น เกิดการตระหนักรู้ โทษภัยของวัฏสงสาร ขณะมีชีวิตอยู่ เราได้ทำสิ่งที่สมควรกับโอกาสที่ได้รับ ณ ขณะนี้หรือยัง